สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ มีเรื่องราวข่าวสารมาให้ติดตามกันนะครับ จากกรณีเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้เปิดปฏิบัติการชัตดาวน์กาแล็กซี่ออนไลน์ ทลายเครือข่าย พนันออนไลน์รอบกรุงเทพเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายจำนวน 7 จุดจับกุมผู้กระทำผิดได้จำนวน 16 คนตามหมายจับของศาลอาญาข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนัน โฆษณาชักชวนทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมให้ผู้อื่นเล่นการพนันตามพรบการพนัน แล้วก็ความผิดตามพรบฟอกเงินซึ่งในหนึ่งในจำนวนนี้ก็มีนายเสี่ยโป้โป้อานนท์มีนางสาวจุฑามาศจันทีภรรยาของเสี่ยโป้นายพุทธลักษณ์ชัดอานนท์พี่ชายของเสี่ยโป้และนางสาวพลอยพิชชาปตุลังภรรยานายพุทธลักษณ์รวมถึงร่วมอยู่ด้วยพร้อมกับมีการตรวจยึดของกลางเป็นทรัพย์สินต่างๆหลายรายการเช่นรถสปอร์ตยี่ห้อปอร์เช่คาเรร่าเนี่ยนะครับหรือว่ามีส่วนของเงินสดเนี่ยกว่า 2,700,000 บาทอาวุธปืนกระสุนปืนสมุดบัญชีธนาคารอีก65เล่มโทรศัพท์มือถือเนี่ย39เครื่องมูลค่ารวมๆกว่าแล้วเนี่ยคุณผู้ชม18ล้านบาทนะครับ ความเคลื่อนไหว ก็ยังคงน่าติดตามน่าสนใจนะครับเมื่อล่าสุดวันนี้ ที่กองบังคับการปราบปราม พลตำรวจตรีณพันธ์วุฒิเลียบสงวน ก็ในฐานะหัวหน้าชุดสืบสวนปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับพร้อมด้วยพันตำรวจเอกพรศักดิ์เหล่ารุจิราลัยรองผู้บังคับการกองปราบปรามนะครับ ร่วมกันประชุมติดตามความคืบหน้าคดีการทลายเครือข่ายเว็บการพนัน กาแล็กซี่ออนไลน์เนี่ยครับ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็เข้าประชุมอย่างพร้อมเพรียง วาระสำคัญในการประชุมครั้งนี้เป็นการแบ่งหน้าที่ติดตามจับกุมผู้ต้องหาเครือข่ายดังกล่าวที่อยู่ระหว่างหลบหนีอีก17คนด้วยกันเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ชุดสืบสวนก็จะรับผิดชอบในการตามจับกลุ่มนางบานเย็นชาญนาราอายุ47ปีคนนี้เนี่ยเป็นแม่ของเสี่ยโป้นะครับ ขณะที่ผู้ต้องหารายอื่นๆที่เหลืออีก16คนจะเป็นหน้าที่ของทางกองปราบรับผิดชอบในการติดตามตัวซึ่งเจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายดังกล่าวจะเร่งดำเนินการจับกุมผู้ต้องหาที่เหลืออยู่ให้ได้ทั้งหมดภายในไม่เกินวันที่11กุมภาพันธ์นี้ วันนี้วันที่8นะครับนับไปวันที่11 8 9 10 11ก็คือวันพฤหัสที่จะถึงหากจับไม่ได้เนี่ยก็บอกว่า จะต้องมีการทำรายงานชี้แจงเหตุผลตามคำสั่งของทางด้านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ นอกจากนั้นวันนี้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็เดินทางไปตรวจ สอบรถสปอร์ตหรูของเสี่ยโป้จำนวน5คันประกอบไปด้วยรถยี่ห้อปอร์เช่เนี่ยนะครับรถตู้โตโยต้าเวลไพรนะฮะรถเก๋งฮอนด้าซีวิครถเก๋ง BMW ซีรีส์5นะครับและรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์อีก1คัน ที่ถูกเจ้าหน้าที่ตรวจยึดไว้เป็นของกลางในคดีเพื่อตรวจสอบว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่พร้อมกันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็ได้มีการตรวจสอบปืน9 มม.นะครับอีกหนึ่งกระบอกที่สามารถตรวจยึดได้จากนายพัชรพลจันทร์สว่างลูกน้องของเสี่ยโป้เพื่อตรวจสอบว่าเคยใช้ก่อเหตุหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีอื่นหรือไม่ นี่ครับทางด้านบิ๊กปั๊ดก็คือ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขีดเส้นตายให้กับในส่วนของกองปราบนั้นเนี่ยนะครับต้องจับแม่ของเสี่ยโป้ให้ได้เนี่ยนะครับภายใน3วันหลังจากนี้ก็คือภายในวันที่11กุมภาพันธ์ที่จะถึงถ้าจับไม่ได้ก็ต้องทำรายงานชี้แจงเหตุผลว่าทำไมถึงยังจับไม่ได้ก็ตามดูนะครับว่า พนักงานสอบสวนนะครับของกองปราบเนี่ยนะเจ้าหน้าที่ของกองปราบเนี่ยนะครับจะดำเนินการในการจับกุมได้ตามคำสั่งของบิ๊กปั๊ดหรือไม่ นะครับเรื่องนี้ตามกันยาวๆนะครับเพราะว่านี่เป็นการทลาย เครือข่ายการพนันที่ต้องบอกว่า น่าสนใจเลยทีเดียวครับ